สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าไพ่จะบอกอะไรมั่งนะคะ มาดูกันที่การงานนะคะ การงานหมอมองว่าในเดือนนี้คุณต้องพร้อมที่จะโชว์ศักยภาพเนาะให้เต็มที่ หมายถึงว่าจะให้ลูกน้องดูด้วย แล้วก็หมายถึงว่าโชว์ศักยภาพในตัวตัวเองให้เจ้านายดูนะคะ เหมือนว่าคุณบางครั้งจะมีแรงกดดันหรือมีความประหม่าในสายงานในช่วงเดือนนี้นะคะ หมอมองว่าทุกอย่างถ้าคุณทำเต็มที่และให้ใจเต็มร้อยในการทำงานทุกอย่างมันจะผ่านพ้นและราบรื่นไปด้วยดีค่ะ มาดูด้านการเงินเลยค่ะสำหรับในชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ หมอมองว่าคุณจะเซฟเงินอยู่และเก็บเงินได้เก่งมากในเดือนนี้ อาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วย หรือว่าเป็นเงินพิเศษ หรือว่าเป็นเงินที่ว่าได้รับมาจากการที่ว่าเราทำงานพิเศษล่วงเวลาอะไรต่างๆนานา และอาจจะเป็นการที่เราจะได้รับโชคลาภมาทางด้านของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณอาจจะถูก ถูกหวยลอตเตอรี่นะคะ รางวัลเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่มันก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณนะคะ ในเดือนนี้ มาในมาดูในความรักเลยค่ะ หมอมองว่าในความรักของคุณในเดือนนี้ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนรักจะเอาใส่เอาใจใส่นะคะ แล้วก็มอบความรักความอบอุ่นให้คุณเป็นอย่างดีเลย เหมือนว่า take care เป็นพิเศษในเดือนนี้มีความหวานกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ครองหมอมองว่าถ้าเกิดคุณมีการกล่าวขอพรบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้รับ เหมือนว่าได้รับได้เจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่ในสเปคที่คุณตั้งความหวังไว้ที่ขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรให้ในเดือนนี้นะคะ จะมาทางทางด้านโชคลาภด้วย แล้วก็เรื่องคู่ครองด้วยนะคะ สำหรับมาดูปัญหาทางด้านสุขภาพที่ควรระวังนะคะ หมอมองว่าคุณควรทานข้าวให้ตรงเวลา เพราะอาจจะมีแก๊สนะคะ ในกระเพาะหรือว่าเกิดอาการปวดท้องเล็กๆน้อยๆขึ้นได้นะคะ และอาจจะมีการปวดเมื่อยเนื้อตัว ทุกส่วนของร่างกายก็เป็นไปได้ในเดือนนี้ อาจจะเกิดความเครียดนิดนึงก็เป็นไปได้นะคะ หมอขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมอนิ่มกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ